พวกวัลลี่อยู่ไหนวัลลี่ วัลลี่ วัลลี่ หายไปไหนวะ อย่าเข้าไปข้างในนั้น อ้าวทำไมอะ เชี่ยแล้ว อย่านะ มึงทำผนังกูเป็นรอยอย่างนั้นเหรอเอาชิบหายแล้ว มึงทำอะไรที่มันมืดเนี่ยกูกำลังติดต่อกับวิญญาณอะเปิดแสงไฟเด้ นายต้องการอะไรจากฉันเนี่ย ขอร้องได้โปรดหยุดเถอะ กูหิว การหัวเราะที่น่ากลัวในวันฮาโลวีน ถ้ามึงหลุดเข้าไปในต่างโลกได้มึงทำอะไรเป็นอย่างแรกอะ เยสสัตว์ประหลาดตัวเมีย มึงเป็นเพื่อนที่น่ากลัวนะเนี่ยนิกเสร็จยังเราต้องไปแล้ว นิกเร็วๆนี้ไปได้แล้วสายแล้วเนี่ยกูรอเปิดประตูอยู่เนี่ยกูอยากได้รูปตอนกูเผลอน่ะ อ๋อ กูไม่ถ่ายแม่งละ เมื่อมีคนฝากคุณซื้ออาหารเพื่อสุขภาพเอาอะไรก็ได้ที่มันดีต่อสุขภาพน่ะ เฮ้ย เฮ้ยใครเอาหมูฉันไปอ่ะใครเอาหมูฉันไปอ๋อเจอแล้ว เอลิซา เธอไม่น่าชื่อเอลิซาเลยอะเสือกอะไรกับชื่อผมอะ ครูขอโทษแค่ชื่อมันไม่เข้ากับหนังหน้านะและนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณไปตัดผมร้านที่ไม่เคยตัดโย่มาดิมานั่งตัดด้วยกันน่ะเชิญครับ เจอ อย่าตัดสั้นกว่าที่ผมขีดไว้ละกัน
Amanda, happy birthday to you.
คุณผู้หญิงไปกินข้าวผมไหมฉันจะไปกับคนที่เล่าร้อนเท่านั้น จุดไฟไหม เล่าร้อนพอไหมเมื่อคุณบอกให้เพื่อนส่งโทรศัพท์ให้คุณเฮ้ยส่งโทรศัพท์ให้คุณหน่อย ขอบใจเมื่อคุณบอกให้แฟนส่งโทรศัพท์ให้คุณที่รักส่งโทรศัพท์ให้ผมหน่อย โย่มึงเล่นเสร็จแล้วกูขอต่อนะเว้ยกูเล่นเสร็จแล้วอ่ะเอาไป โอ้ในที่สุดกูถึงบ้านสักทีบ้านที่แสนจะใหญ่โตแล้วก็อบอุ่นอ๋อล้อเล่นนะไม่ใช่บ้านผมหรอก กูไม่มีบ้านทำไมแต่ผมมาใช้งานไม่ได้อะ ไปได้แล้วว่าไฟเขียวแล้วเนี่ย ขอเงินกินข้าวหน่อยครับได้ได้จะ กูก็จนเหมือนกันขอตังกินข้าวหน่อยครับเมื่อคุณไม่รับโทรศัพท์แล้วแม่ฝากข้อความถึงคุณ เดวิดโทรกลับมาหาแม่ด้วย จะไม่รับสายแม่จริงๆใช่ไหมถึงบ้านเมื่อไหร่แล้วก็แม่จะฆ่าให้ตายเลยฮัลโหลคุณตำรวจครับว่าไงลูกเปิดเทอมวันแรกเป็นไงบ้างอะไปโรงเรียนวันแรกครูก็สั่งการบ้านเกือบ10 กว่าหน้าผมอดใจแทบไม่ไหวที่จะได้ไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้แล้วครับบอกมาว่านายอยากกินอะไรอะฉันเดาไม่ถูกหรอก นายจะกินฉันไม่ได้นะถ้านายไม่มีฉันดูนายก็ซื้อของไม่ได้เมื่อคุณเป็นคนเดียวที่ไม่เข้าใจมีใครไม่เข้าใจไหมเข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ
มีใครมีคำถามไหมไม่ค่ะ
ไม่
โอเคงั้นเราไปต่อกันเลย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมบางทีผู้หญิงพยายามที่จะถ่ายรูปตอนเผลอน่ะ นั่นคุณเผลอแล้วใช่ไหม ลงแน่ เข้าแน่เรียบร้อย ฮึบไม่ต้องพูดเยอะ อาจารย์ โอ้ไม่นะพระเจ้าช่วย ทำไมไม่มีใครปิดฝาส้วมมาเนี่ย พวกทำเชี่ยอะไรนักหนาเนี่ย เงียบๆดิกูจะนอนการได้มาซึ่ง ใครเล่นขวดน้ำอยู่อะเลิกเล่นได้แล้ว หยุดเดี๋ยวคุณจะยึดให้หมดเลยเอาแล้วเราไปหน้าต่อไปกันเลยดีครับคุณเจสันลูกคุณสบายดีวิฮี ใช่โคตรสบายเลย เปิดเทอมวันแรกรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยอะใครเรียนไม่ไหวก็ลาออกไป กูไปแล้ว และในความรู้สึกว่าคุณเบื่อคนที่โทรมา เฮ้ยโทรมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยรับสักหน่อยก็ได้ว่าไง เมื่อเพื่อนมาสายแล้วพยายามหาข้ออ้างมาอ้างคุณเฮ้ยอดัมมึงอยู่ไหนวะนี่มึงสายแล้วนะเนี่ยแป๊บนึงกูจะถึงหน้าบ้านมึงแล้วอ่ะ กูรออยู่หน้าบ้านแล้วยังไม่เห็นมึงโผล่หัวมาเลยโทษทีกูลืมกระเป๋าตังค์น่ะกูกำลังออกรถแล้วมึงไปรอกูหน้าปากซอยเลย กูรออยู่หน้าปากซอยแล้วมึงออกรถหรือยังเนี่ยโทษทีมึงนั่งรถไปเจอกูที่ห้างเลย พอดีรถกูเสียน่ะเดี๋ยวกูนั่งรถตามไป รถเสียเชี่ยอะไรกูขับตามท้ายมึงอยู่เนี่ยและในความรู้สึกว่าคุณจำชื่อเพื่อนใหม่ไม่ได้ขอบใจนะที่ชวนมาบ้านน่ะสนุกมากเลยแล้วเจอกันแบสเจอกันเฮ้ยแบสอ่ะฮะ มึงจำชื่อพวกกูได้ไหมอ่ะ มึงน่าจะจำชื่อพวกเราสองคนได้นะก็เราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่ ไม่เอานะ เฮ้ยว่าไงยินดีที่รู้จักฉันชื่อเฟรเซอร์ อะไรนะอีกทีดิเฟรเซอร์ มึงแนะนำตัวดิ ชื่อคนนายคือ มึงตลกกับชื่อ